หลังจากที่พระเอกสามารถจัดการปัญหาในเผ่ามังกรเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว สามารถทำให้พ่อลูกทั้ง3คนมามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้ง พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางไปกันต่อกับหงอเฟยเพื่อมุ่งเดินทางเพื่อที่ไปหาเสี่ยวไห่น้องชายของพวกเขาอีกคน ในตอนนี้เสี่ยวไห่ก็กำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับผมก็จะมีเหล่าจักรพรรดิมารในการไล่ล่าตามไล่เพื่อจับตัวและก็ฆ่าเสี่ยวไห่ให้จงได้ ซึ่งในตอนนี้พวกเขาเองก็ไม่รู้นะครับว่าสถานที่ที่เสี่ยวไห่นั้นอยู่ดวงดาวดวงไหน พระเอกก็เลยได้เลือกสือจานออกมานะครับสือจานก็จะเป็นปีศาจผู้ติดตาม หรือว่าจะเป็นลูกน้องของเสี่ยวไห่และก็หงอเฟยนั่นเองนะครับในตอนนี้สือจานก็จะมีจิตสัมผัสในการสัมผัสดูถึงจุดที่เสี่ยวไห่นั้นอยู่ สือจานจึงได้ทำการตรวจสอบดูโดยใช้พลังของเขา และแล้วพวกเขานั้นก็สามารถสัมผัสจุดๆนั้นจนได้ โดยที่สือจานได้สัมผัสได้เห็นเสี่ยวไห่อยู่ในดวงดาวสีเงินนะครับซึ่งดวงดาวนี้ก็จะเป็นดวงดาวของเผ่ามารเผ่านกที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้น ในตอนนี้ก็กำลังตกอยู่ในอันตรายอีกด้วย ถูกจักรพรรดิมารระดับ4รวมถึงจักรพรรดิมารระดับ3ไล่ตามล่าและก็จัดการกำลังฆ่าเสี่ยวไห่อยู่ ซึ่งทำให้พระเอกที่ได้ยินเช่นนี้นะครับรวมถึงงอเฟยอีกคน พวกเขาไม่รอช้ารีบมุ่งเดินทางเพื่อไปหาเสี่ยวไห่ช่วยชีวิตเสี่ยวไห่เอาไว้ให้จงได้ ทางด้านของเสี่ยวไห่ก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้ว เพราะก็ยังมีเหล่าผู้ติดตามของจักรพรรดิเผิงก็จะเป็นจักรพรรดิมารนั่นแหละครับผม ในตอนนี้พวกเขาทั้ง3พี่น้องเองก็ได้บุกมาถึงที่นี่เพื่อจัดการกับเสี่ยวไห่แล้ว ก็ได้รับคำสั่งมาจากฝ่าบาทองค์เหนือหัวจักรพรรดิมารชั้นผู้ใหญ่นะครับเพื่อทำการจัดการฆ่าเสี่ยวไห่ทิ้งในวันนี้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไร พวกเขาเองก็ทำได้เพียงแค่รับคำสั่งมาและก็จัดการตามคำสั่งเท่านั้นนะครับและในความสามารถของเสี่ยวไห่ในตอนนี้ก็อยู่เพียงแค่ระดับจักรพรรดิมารขั้นที่1เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ3พี่น้องคนนี้ที่มาที่นี่นะครับพวกเขาเองก็อยู่ในระดับจักรพรรดิมารขั้น2ขั้น3ขั้น4กันหมดแล้ว ระดับพลังก็ต่างกับเสี่ยวไห่มากพอสมควรนะครับจึงทำให้เสี่ยวไห่เองถึงแม้ว่าตัวเขาจะพยายามที่เข้าต่อสู้ปกป้องภรรยาของเขาเอาไว้ให้จงได้ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรับมือกับทั้ง3คนได้อยู่ดี เสี่ยวไห่ก็เลยได้ถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนได้รับบาดเจ็บไป แต่ตัวเสี่ยวไห่ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับในวันนี้ตัวเขาถึงแม้ว่าจะตายก็จะต้องช่วยชีวิตภรรยาของเขาให้หนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เหมือนกัน และในขณะที่จักรพรรดิมารทั้ง3คนนี้กำลังรวบรวมพลังกันเพื่อโจมตีและก็ฆ่าจัดการเสี่ยวไห่ไป ในจังหวะนั้นเองพระเอกและก็งอเฟยก็ได้มาถึงที่นี่พอดี สามารถป้องกันการโจมตีของจักรพรรดิมารพวกนั้นเอาไว้ได้ทันพอดีนะครับจึงทำให้เสี่ยวไห่ที่ได้มาเจอพี่ใหญ่ของเขาก็คือพระเอกของเรา รวมถึงหงอเฟยพี่รองของเขาอีกคน ในตอนนี้เสี่ยวไห่ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้นับร้อยปีนะครับ ตัวเสี่ยวไห่เองก็พยายามที่ตามหาหงอเฟยและก็พระเอกมาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหาที่อยู่ของทั้งสองคนได้เลย จนสุดท้ายแล้วก็ได้มาเจอในวันนี้จนได้นะครับ เสี่ยวไห่ก็เลยแบบมีความตื้นตันใจดีใจมากๆ ไม่คิดเลยว่าในวันนี้มันจะมาถึงแล้ว แถมก็ดูเหมือนว่าเหล่าจักรพรรดิมารทั้ง3คน3พี่น้อง ตัวเขาที่ได้มาเจอหน้ากับพระเอกและก็หงอเฟยก็ไม่รู้นะครับว่าทั้งสองคนนี้เป็นใครมาจากไหน แต่ที่แน่ๆพวกเขาเองได้รับคำสั่งมาจากราชาจักรพรรดิมารของพวกเขาถ้าเกิดว่ามีใครกล้าที่จะมาขัดขวางรับรองได้เลยว่าจะไม่มีใครสามารถรอดออกไปจากที่นี่ได้แน่นอนแต่คิดเลยว่างอเฟยนั้นจะสนใจกล้าที่จะมาทำนกน้อยของเขางอเฟยไม่รอช้าที่เปิดใช้รูปแบบที่เขานั้นได้ฝึกมาหมาดๆมันก็คือ36กระบวนท่านั่นเองนะครับผมในการเข้าโจมตีกับจักรพรรดิมารพวกนั้นไปก็เรียกกันเลยว่าเพียงแค่3กระบวนท่าเท่านั้นจักรพรรดิมารระดับ2ก็ถูกงอเฟยจัดการฆ่าไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เรียกกันเลยว่าเรียบร้อยตายคาที่เพียงแค่3ครั้งก็ยังไม่ถึง36กระบวนท่าเลยนะครับแข็งแกร่งจริงๆงอเฟยของเราในตอนนี้ส่วนทางด้านของพระเอกก็ไม่น้อยหน้าในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกก็อยู่ในระดับจักรพรรดิอมตะระดับที่4แล้วนะครับพระเอกก็เลยแบบว่ามีความเทพกว่างอเฟยอีกหนึ่งขั้นพระเอกเปิดใช้รูปแบบนิ้วทำลายล้างของเขานิ้วเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถจัดการจักรพรรดิมารระดับ4ศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเขาจนตายคาที่ไปเพียงแค่กระบวนท่าเดียวนะครับผมจึงทำให้จักรพรรดิมารระดับ3อีกหนึ่งตนตัวเขาที่ได้เห็นศิษย์พี่ศิษย์น้องของเขาได้ตายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ก็รับรู้ได้เลยว่ากลุ่มพระเอกนั้นแข็งแกร่งมากๆยากที่ตัวเขานั้นจะสามารถเอาชนะได้ก็เลยแบบรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เพื่อไปบอกองค์เหนือหัวฝ่าบาทจักรพรรดิมารของพวกเขาเพื่อที่จะมาจัดการแก้ปัญหากับปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ส่วนทางด้านของเซียวไฮในตอนนี้หลังจากที่ได้มาเจอกับงอเฟยรวมถึงพระเอกแล้วนะครับก็เลยได้แนะนำตัวแม่นางไปลิงก็จะเป็นภรรยาของเขาให้พระเอกนั้นได้รู้จักนะครับก็แบบว่าไปผ่านไปแป๊บเดียวนะครับงอเฟยก็มีลูกปีเบียแล้วเรียบร้อยนะครับต่างจากที่พระเอกยังตามหาเมียไม่เจออยู่นะครับส่วนงอเฟยก็แบบยังไม่ได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของเขาเลยฮะซึ่งพระเอกที่อยากรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เลยได้ถามกับเสี่ยวไฮว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงได้ตกอยู่ในที่นั่งลำบากมีคนไล่ล่าเพื่อจัดการขนาดนี้จนท้ายที่สุดแล้วเสี่ยวไฮก็เลยได้บอกความจริงกับพระเอกไปในตอนที่ตัวเขานั้นขึ้นมายังโลกเบื้องบนแห่งนี้ก็ได้มาอยู่บนดวงดาวสีเงินดวงดาวเผ่ามารและก็เผ่านกของเขาเพื่อทำการฝึกอย่างหนักเพิ่มความแข็งแกร่งของตนเองเผื่อว่าในอนาคตตัวเขานั้นก็ได้จะไปตามหาพระเอกรวมถึงงอเฟยเพื่อที่พวกเขาทั้ง3คนจะได้มาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งและในขณะที่ตัวเขานั้นกำลังฝึกฝนในดวงดาวแห่งนี้ก็ได้มาเจอกับแม่นางหลิงผู้นี้แหละครับผมตัวเธอก็จะเป็นคนที่มาจากเผ่านกตระกูลป่ายหลิงก็เลยทำให้ทั้งสองที่ได้มาเจอหน้ากันมีความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับท้ายที่สุดก็ได้แต่งงานมีลูกกันแบบนี้แต่ในความสุขที่พวกเขานั้นกำลังเผชิญอยู่และแล้วมันก็มีหายนะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านโสทรงจือก็จะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องรวมถึงท่านโสที่พระเอกนั้นเคยเจออยู่ในโลกเบื้องล่างหลังจากที่ได้มาพบกับเขามีข่าวรายงานมาจากองค์จักรพรรดิฟาบาทองค์เหนือหัวจักรพรรดิมานั่นแหละครับผมว่าในความสามารถของเซียวไฮนี้มีพรสวรรค์อันโดดเด่นมากถ้าเกิดว่าเข้าไปฝึกในพระราชวังใหญ่ได้รับการขัดเกลาจากจักรพรรดิราชามารก็อาจจะทำให้ตัวเซียวไฮเองมีความแข็งแกร่งขึ้นในตอนนั้นท่านโสทรงจือก็เลยแบบว่านำข้อเสนอนี้มายื่นให้แก่ตัวเขาไป แต่หลังจากที่ท่านโซซงจื้อได้นำเอาข่าวที่ตัวเขานั้นยอมรับในข้อเสนอนี้ เพื่อที่จะไปบอกฝ่าบาทองค์เหนือหัวจักรพรรดิมารแต่หลังจากที่ผ่านระยะเวลาไปไม่นานนะครับผมมันก็มีกองกำลังกองทัพใหญ่ของจักรพรรดิหรือว่าฝ่าบาทจักรพรรดิมารนั่นแหละครับผมในการส่งมาเพื่อตามไล่ล่าพวกเขาทำการจัดการฆ่าสังหารโหดเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องของพวกเขาในตระกูลไปทั้งหมดก็ทำให้เพียงแค่เหลือพวกเขาทั้งสองคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ยังมีคนไล่ล่าตามจัดการพวกเขามาเรื่อยนะครับตัวเสี่ยวไห่เองก็เลยคิดว่าคนที่จัดการทำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ตระกูลไปของพวกเขาหรือว่าเผ่านกของพวกเขาถูกทำลาย ก็คงจะต้องเป็นท่านโซซงจือแน่นอนนำข่าวไปบอกองค์เหนือหัวฝ่าบาทที่ผิดเพี้ยนจากคำที่เขาพูดไป จึงทำให้เสี่ยวไห่ก็มีความแค้นกับท่านโซซงมากๆนะครับก็อยากจะจัดการฆ่าท่านโซซงเพื่อแก้แค้นให้เหล่าพี่น้องของพวกเขาจากตระกูลไปที่ถูกฆ่าสังหารไปหมดนะครับแต่เสี่ยวไห่เองก็ยังค้างคาใจว่าทำไมท่านโซซงถึงทำเช่นนี้กับพวกเขาทั้งที่พวกเขานั้นก็เคยรู้จักสนิทสนมกลมเกลียวกันมาก่อนแท้ๆซึ่งมันก็ยังมีแม่นางปายลิงนะครับตัวเธอก็พอจะรู้เกี่ยวกับเหตุผลเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนื่องด้วยที่เสี่ยวไห่นั้นเป็นสัตว์เทพกลายพันธุ์ก็จะเป็นสัตว์เทพในตำนานนะครับมีความแข็งแกร่งมากกว่าสัตว์ต้นอื่นๆแถมตัวเสี่ยวไห่เองก็ทำได้เพียงแค่ใช้เวลา300 ปีเท่านั้น สามารถเลื่อนขั้นมาสู่ในจักรพรรดิมารระดับหนึ่งได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเหล่าปีศาจตัวอื่นๆหรือว่ามารตัวอื่นๆนั้น ใช้เวลานับ 500 ถึง 1,000 ปีถึงจะสามารถอยู่ในระดับนี้ได้นะครับก็คงจะเป็นเหตุผลหลักๆเลย ที่ตัวท่านโซซงจื้อกลัวเสี่ยวไห่จะไปแบบแย่งชิงตำแหน่งของพวกเขาในอนาคตนะครับก็เลยทำให้ตัวเขาเองก็แบบตัดไฟจากต้นลมในการจัดการกับเสี่ยวไห่ทิ้งไปก่อน จึงทำให้เสี่ยวไห่ในตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะมีความแค้นมากๆ อยากจะบุกเข้าไปหาฝ่าบาทองค์จักรพรรดิมารจัดการฆ่าท่านโซซงจื้อเพื่อแก้แค้นให้กับเหล่าศิษย์พี่น้องของเขา ที่ตัวองค์จักรพรรดิมารนั้นสั่งมาในการจัดการพวกเขาในตอนนั้น แต่สุดท้ายพระเอกก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับในด้านความแข็งแกร่งของพวกเขาก็อยู่เพียงแค่ระดับจักรพรรดิอมตะระดับ4งอเฟยอยู่เพียงแค่จักรพรรดิปีศาจระดับ3โอกาสที่พวกเขานั้นบุกเข้าไปในการจัดการกับท่านโซซงจือนั้น ไม่สามารถทำได้แน่นอนนะครับสิ่งเดียวที่จะต้องทำในตอนนี้ก็คงจะต้องฝึกตนให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อในอนาคตตัวเขานั้นจะกลับไปแก้แค้นอีกครั้ง แถมในตอนนี้ตัวแม่นางปลายหลิงก็ยังมีลูกอยู่ในท้องอีกด้วย ลูกกำลังที่จะกำเนิดขึ้นมา ก็คงจะต้องรอให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้น ไว้ไปแก้แค้นในภายหลังนะครับจนท้ายที่สุดแล้วเสี่ยวไห่ก็เลยต้องยอมรับในข้อเสนอของพระเอกไป ก็คงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ เก็บความแค้นเอาไว้เพื่อไปจัดการในภายหลัง และเพื่อที่จะปลอดภัยที่สุดของพวกเขา พระเอกก็ได้พาเสี่ยวไห่งอเฟยรวมถึงแม่นางไปหลิง มุ่งเดินทางเข้าไปในหอคอยเจียงหลานนะครับซึ่งหอคอยเจียงหลานก็จะมีทั้งหมดใน 3 ชั้น ความแข็งแกร่งของเพก็สามารถเปิดได้เพียงแค่ 2 ชั้นเท่านั้นนะครับก็เกิดว่ามีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น ก็จะสามารถเปิดได้ชั้นที่สูงมากยิ่งขึ้น ในด้านพลังอะไรต่างๆ ก็จะสามารถดูดซับได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะหอคอยเจียงหลานก็เป็นสิ่งที่ลุงหลานมอบให้เป็นของขวัญแก่พระเอกนะครับก็จะสามารถดูดซับพลังในที่นี้ 1 ปี เท่ากับดูดซับในภายนอกถึง 10 ปีเลยก็ว่าได้นะครับหอคอยที่ลูกหลานให้ก็คือแบบโกเกินและหลังจากที่ระยะเวลาผ่านล่วงเลยไปหลายวัน ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวไฮรวมถึงหงอเฟยรวมถึงพระเอกอีกคนนะครับพวกเขานั้นก็ได้ทำการแยกย้ายกันไปฝึกแล้ว ซึ่งหงอเฟยกับเสี่ยวไฮพวกเขาเองก็ได้มาประลองกันตามเคยนะครับถึงแม้ว่าในความแข็งแกร่งของเสี่ยวไฮนั้นจะอยู่ในระดับจักรพรรดิมารขั้นที่1เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับหงอเฟยดีหงอเฟยอยู่ในระดับจักรพรรดิปีศาจขั้นที่3เลย แต่ในการต่อสู้การประทะพลังกันในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้เลยว่าสูสีกันเป็นอย่างมากในด้านความเร็วของเซียวไห่นี้ก็แบบว่าหงอเฟยแทบที่จะไม่สามารถตามทันได้นะครับแต่สุดท้ายการประลองของทั้งสองก็ได้จบกันที่แบบเสมอกันอยู่ดีนะครับผมแถมหลังจากที่พระเอกนั้นได้สั่งให้แม่นางซิวเหยียนก็จะเป็นปีศาจผู้ติดตามของพระเอกอีกคนนึงให้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับราชาจักรพรรดิปีศาจมารรวมถึงท่านอุโสทรงเจอว่าในตอนนี้พวกเขานั้นทำอะไรยังไงอยู่ แถมหลังจากที่แม่นางซิวเหยียนได้ไปตรวจสอบหาข้อมูลเกี่ยวกับจุดๆนั้น ตัวเธอเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในพระราชวังใหญ่ของจักรพรรดิปีศาจมารได้ แต่ที่แน่ๆก็คือแบบว่าได้ไปพบเจอกับน้องสาวของแม่นางป่ายหลิง ตัวเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ ก่อนหน้านี้ที่คิดว่าตัวเธอนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ที่จริงแล้วเธอนั้นยังไม่ตายนะครับ ถูกดูแลเลี้ยงดูเป็นอย่างดีอีกด้วย จึงทำให้ตัวพระเอกเองก็ถึงกับสงสัยเลยนะครับว่าที่จริงแล้วในแม่นางป่ายชินน้องสาวแม่นางป่ายหลิง มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP หน้ามาใหม่ในวันจันทร์นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเต็มมาวันจันทร์นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ากว่าผมจะแปลเสร็จอะไรเสร็จก็อาจจะเป็นวันอังคารก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดขยันจริงๆก็อาจจะวันจันทร์ได้เลยครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP นี้คลิปที่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย